วันนี้ขับรถเข้ามาในบ้านห้วยไซแล้วครับ ตอนนี้เป๋นห้วยไซนีเหนือ เพราะว่าวันนี้ตี้บ้านห้วยไซจะมีคนขายเห็ดกี่เจ้ากั๋นเนาะ ปะขายเห็ดนึ่งเจ้าแล้วครับ อยู่ตางขวามือผมนี่ นึ่งเจ้าละ เดี๋ยว มันน่าจะมีหลายเจ้าอยู่ อันนี้ก็เป๋นกาแฟสด ตางขวามือนี่ ตางขวานี่น่าจะมีหลายเจ้าอยู่ มีหลายเจ้าอยู่ ไป เดี๋ยวไปถ่ายหน่อยเนาะ ตางขวามือนี่ ไป ต้องมีเห็ดแน่ๆ เลย
มีเจ้า
แน่นอนครับ
แน่นอนเหรอ
ห้วยไซนี่ ห้วยไซ
ห้วยไซสิว่าเปิ้นตึงอู้ว่าจะได้เหรอ
เตอะนะ เห็ดนะ ห้วยไซนี่ ห้วยไซนะขายถูกต่างหาก
ครับ ขายถูก
แล้วก็ตังเปิ้นตังปุ้นเขาขายแปง
ครับ ตังไหนตี้ขายแปง
ตังป่าหิง ป่าหาป่าหิงก็ ตังขึ้นห้วยลานว่ะ
อ๋อ ตังห้วยลานเนาะ
หน่อยเดียว 40 50
อ๋อ ฮะ แล้วอันนี้แม่เขาไปฮับไหนมานี่
ฮับเปิ้นมาฝาก มาฝาก
อ๋อ ครับ แล้วช่วงนี้จะเป๋นหน้าเห็ดเนาะ
เจ้า
อันนี้เห็ดหยังครับ
เห็ดลม
เห็ดลม อ๋อ
เปิ้นว่า โอ้ เปิ้นได้มาเห็ดดานนี่
ค่ะ แล้วอี่แม่เขาก็เมื่อแลงทุกเมื่อแลงมาขายกั๋นตอนนี้เลย
เจ้า
อันนี้เป๋นของกิ๋นเนาะ และอันนี้เป๋นผัก อันนี้บักแข้ง
บักแตง
อันนี้บักแตง อันนี้เห็ด แล้วอี่แม่เขาขายถุงเห็ดเต้าใดนี่
ถุง 50
ถุงห้า
อันนี้ถุง 20 บาท ใบเนี่ย
อ๋อ เปิ้นว่าถ้าตี้มันบานนี่เอาไปเป๋นน้ำพริกลมอีกอะ ถ้าเป๋นหนุ่มเหรอ
เอาไปแก๋ง
เอาไปแก๋ง อันไหนตี้เป๋นพริกเป๋นลมได้
เนี่ย เนี่ย
หน้านี้เนาะ ครับ พริกได้นะ พริกลมนะ ต้องบานๆ เต้าอั้นเนาะ อ๋อ ถ้าบ่บานนี่แป๋งบ่ได้เนาะ
แป๋งได้
ไปแก๋ง
เอาไปจี่
อ๋อ
จี่กับเกลือ
จี่กับเกลือเนาะ ตี้นี่เปิ้นฮ้องว่าเกลือเนาะ แล้วอี่แม่เขาอู้ยองก็ว่าอู้ลื้อ
ยอง
ตี้นี่ห้วยไซจะเป๋นยองเนาะ
บ้านธิจะเป๋นลื้อ
ถ้าเป๋นบ้านธิเป๋นลื้อ แล้วมันต่างกั๋นจาใดนี่ ลื้อกับยองนี่
ต่างกั๋น อู้จะเหมือนกั๋น
ถ้าสมมติผมพับผมเป๋นฟังฮู้เรื่องนี่นะ ถ้าผมจะต้องฮู้เรื่องว่าอันนี้ลื้อ อันนี้ยองนี่ต้องฟังจาใดครับ เออ
ฟังบ้านธิก่อ
ฮะ
บ้านธิมันหยังก่ะ
เออ มันมีกำอะหยังตี้มันอู้บ่เหมือนกั๋นนี่ ยกตั๋วอย่าง
ฮื้อนะกะ มันลิ มันบ้านธิก็ฮื้อนะกะ
ฮะ อ๋อ อันกับป๋าเนาะ <laughs> เฮาต้องไปจีบสาว ป้า ป๋า เฮาต้องไปจีบสาว เฮาถึงฮู้เนาะ <laughs> แน่นอนป๋า
ไปจีบสาวลื้อ
ครับ
อย่าซื่อ อย่าซื่อ อย่าลื้อ
เออ อ๋อ ซื่อหยัง แล้วเออนี่เหรอ
เออ ก็ยองกะ
เออ นี่ก็ยองเนาะ เออ ถ้ามีหยังเออ อี้เนาะ เออ ละ
อย่าซื่อ อย่าลื้อ
เออ หยา อะหยาแม่
อย่าซื่อ
อย่าซื่อ
อย่าฮื้อ
อย่าฮื้อเนาะ
อย่าซื่อ ซื่อจี่ ซื่อจี่
อ๋อ ถ้าบ้านผมนี่ก็ว่า อย่าฮื้อเนาะ แต่ถ้าเป๋นลื้อเนี่ย
ซื่อจี่
ซื่อจี่
อย่าซื่อ
อย่าซื่อ อย่าซื่อ อี้เนาะ เออ <laughs> อันนี้ได้กำใหม่เลย กำลื้อ
ลูกไหนมาเหรอ
ลูกป้าไพมาครับ เอาละ เดี๋ยวจะเอาไปแป๋งน้ำพริกลมอีกสักหน่อย
20 บาทเนี่ย
20 บาท เอาแบบสแกนได้ก่อ
เออ
โอ้ย บ่จ้าง
แม่เขาบ่จะจ้าง
เออ เดี๋ยวซอฮอ เออ มีซาว เอาไหมเอา
เออ หมอ ซาวอะ เอาได้บ่หมอเปิ้น
อันไหนขึ้นมา เอาละ เดี๋ยวถ่ายรูปแม่เขาก่อน
โอ้ย เยอะ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกตึ๊กตัก
ยิ้มนะแม่เนอะ นี่ ลูกยิ้มนะครับ เอาละครับ เจ้าหมูเจ้าจุ่มได้เห็ดลมละ <laughs> เลย ครับ วันนี้จะปั่นมาเคี้ยวอี่แม่เขาเนาะ ปั่นมาตึงวัง มาอู้ยอง หัดอู้ยองเนาะ <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวหมูจะหมุนได้ละ ได้เห็ดลมตี้นึ่งละ ไปแล้ว ได้เห็ดลมตี้นึ่ง แม่หมู แม่หมูขาย ได้แม่ลมตี้แม่หมู เฮาได้เคี้ยวมันไปมันก็โม่นเนาะ บ่ได้เคี้ยวมันก็บ่โม่น